ยกูก็นึกว่ามึงดูกล้องไอ้
พี่ให้โอกาสไปที่น่าจะยิงมันตั้งแต่เดินวิ่งไปแล้วเมื่อกี้
กูนึกว่ามันเดินไปดูกล้องพี่ก็รอให้มันยืนนิ่ง
ฮิบานะฮิบานะฮิบานะ
ยิงหัวมันนิ่งๆซะหน่อย
Bomb drop bomb drop
น่าจะปาดต่อไปเลยก็ได้ไหมเงี้ย อยู่ไกลอยู่ หน้าเหมือนกัน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยไอ้เหี้ยตายยกขาเลยว่ะ
ตาย
ขวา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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยซ้ายขวา
มันอยู่ขวา
เอออยู่ขวานั่นแหละกูพูดผิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 ต่าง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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สิ
อ่า
ต่าง โอ้
ว้า
มันมีหน้าต่างด้วยเหรอวะเมื่อกี้เนี่ย
หนี
จริงเนี่ยน่ะ
หน้าต่างอยู่ตรงหน้านะ
นู่นนู่นนู่นข้างนอกเลยโอ้โหสามตัว
โอ้โหใช่
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ
สู้สุดใจ
อย่างน้อยป่าได้ตัวหนึ่งสะใจละ บอกมาเพื่อนเองอยู่ไหน Bomb here. <laughs>
Last operator standing. One op 4 remaining. Op 4 has deployed a defuser.
ปืนมันสั่นที่ผายเลย
Friendlies have been neutralized. Located a bomb. For hostile action.
<laughs> ฟ้ามาแอบกับพี่อะ <laughs> มันต้องไม่มาตรงนี้แน่นอนฟ้าเชื่อพี่ เราจะต้องรอดอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮะ ทำไมทำไมทำไม
มันยิงเข้ามา
มันแค่ยิงเฉยๆ ไปแล้ว
มันเข้ามา
ฟ้าหลังฟ้าหลังอาย <laughs> ฟ้ามันเจาะทุกทางเลยฟ้า
เวลาวอร์มเอ้ยตรงนี้ I'm doing
เอาเข้ามาแล้ว
ปิงเอาปิงเอาปิง โอ้ไอ้โคตร
<laughs> ยิงโดนโต๊ะ
อ๋อ อ๋อ nice try
มันยิงโดนโต๊ะอะ
ใช่
โต๊ะมันบังอ่ะโถ่เอ้ยโซเฟียหันควับเลยเมื่อกี้
อืม ในนั้นเคลียร์นะ มีโดนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยเนี่ยมีคนเข้ามีคนเข้า
ฟาดเบา ฟาดเบาฟาดเบา
เอาพี่ทุบแล้วพี่หนีอ่ะ
เดี๋ยวเช็ค
เอ้ยอ่ะเออ
ด้านล่าง
ไปละไปละไปอยู่ละ
โอเค ด้านล่างเคลียร์ครับ
ล่างเคลียร์เหรอ
ครับ
โอ้ยว้าวอีกอะ ว้ายวิ่ง ตายหนึ่ง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตายหนึ่ง
เข้ามาแล้วทำไงต่อเข้ามาแล้วทำไงต่อ ว้าย แจ็คเกิล
ดึงท่องๆแบบนี้แหละ
มันอยู่เนี่ย ว้ายมันอยู่บันไดมันอยู่บันไดมันอยู่บันได
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงไป
ล็อกขึ้นมาอยู่
<laughs> ยิงให้เพื่อนลง เคาะให้หมด ก็บอกเข้ามายังโหด โอ้ยมันอยู่นี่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  ไปละ
รอบลงพี่รอบลง
ลงดีกว่าเดี๋ยวตาย
นี่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วมันอยู่พื้นที่หน้าแรกๆเลยอะ
เฮ้ยใครปาสโมกวะ แล้วมันออกไปไหนล่ะ
นั่นเด็ดิ มันออกไปไหนกันไม่รู้ เป็นไงแผน rush
กลัวไงมันกลัว
นี่คือแผน rush วิ่งเข้าไปไม่มีใครเห็นสักคน
เองคือฟ้าเอง
ของฟ้า <laughs> ฟ้าโยนไป คราวนี้มันจะต้องระวังตัวแน่ๆค่ะไม่รู้จะเข้าไปได้ป่ะนะ
เราต้องบุกแบบสายฟ้าแลบ
ใช่บุกแบบสายฟ้าแลบไปฝั่งนี้ดีกว่า
พี่ทุบ หน้าต่างปุ๊บพี่กระโดดเข้าหน้าต่างไปเลยเว้ย
เมื่อกี้เข้าไปตายนั่นแหละเมื่อกี้
มันจะไม่ มันจะไม่ทันตั้งตัวเฮ้ยพี่เมื่อกี้พี่ทุบแล้วพี่ไม่โดดไงมันก็เลยนี่ตั้งตัวทัน
เอาแล้ว defuse มาอยู่ที่อีกแล้ว
เกิดพี่ทุบปุ๊บแล้วพี่โดดเข้าไปปั๊บเนี่ยโหมันไม่ทันตั้งตัวแล้วพี่ก็เข้าไปยิงปุ๊บว่าเออ
จริงป่ะ
ยังไงมันก็ได้
อือหือเพื่อนแม่นเกิน
หน้าต่างกระดังเนี่ย พี่อยู่ไหนวะอ่ะ
ข้างบนเหรอ
ตายแล้ว
ไม่เห็น โอ้โห ไม่ทันละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโดนนิ่งเอง
เกินเปิดหน้าต่าง โด
โดนนิ่งนะโดนเข้าไปแล้วจังหวะนี้ มิวอยู่ใส
เฮ้ยเอา กูว่าแล้วบันไดต้องมี
ยิงไปโดนอะไรมันบังมันวะเนี่ย ยิงโดน
ได้เอ็กโคโดน
โต๊ะอีกแล้วอะ ไปละทางนี้
หรือลองทำ 25,000 DPI ไหม
ลบลบลบไปละ
โหวิ่งไปแบบนั้นไม่กลัวตายเลยเข้าล่างเข้าล่างเข้าล่าง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่เข้าพี่ไม่เข้าพี่เข้าตรงนี้
เออ
โอ้ยดอกอยู่ข้างบน
โอ้ defuse ดอกบโล
ดอกอยู่ข้างบนดอกอยู่ห้องครัว มันเล่นมุม
Told you dog are noob แต่ตายแล้วนะไอคนที่พูด
Initiated. Protect the defuser.
แกงชากันชาลาคาจนข้ามปี
เอาละ
โอ้โหย
เอาละ <laughs> เกือบ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ทุบเลยทุบเลย
จอแล้ว
กูลบไปลบไป
ทุบตรงนี้ได้พี่ทุบ
ทุบทุบทุบ
ไป
วิ่งมาทะ
แตกตาย
ทุบนี้ได้พี่
แตกตายกูตาย
ระวังระวังระวัง เอาไงต่อดี เฮ้ยมันโดน spot อะ โดน spot ยังไงอะมันมีอะไรตรงนี้ด้วยเหรอ
มันมีกล้องมันมีกล้องนั่น
เอโคอยู่ไหนยิงให้หน่อยได้ไหม
มันเอาเข้าไปแล้วมันเอาเข้าไปแล้ว
ยิงแล้ว โคตรนานเลยวะ
มีระเบิดอะไรปาไปหรือเปล่า
โอ้ยเกาะ มาอยู่ข้างหลังอะ
โอ้โห กลายเป็นหุ่นโจร ลูกซองเหรอหรือว่าไงวะเมื่อกี้
น่าจะใช่นะ
ไม่มีใครอยู่แล้วเพราะทุกกูกับไอ้แจ็คตายแล้วมึงทำได้เลย
อ้าวชิบหาย แล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับเพื่อน เสียงอยู่ขวา อยู่ไงโอ้โหอารมณ์ดีได้รู้
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เห็นเหรอ หรือเพื่อนทำอะไรอยู่น่ะเมื่อกี้เนี้ยกูเห็น
เพื่อนไม่ได้มองเพื่อนไม่ได้มองมึง เอาแล้วเหลือสูงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ที่มันอยู่ไหนวะ
ชั้นล่างมั้งครับ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้โอ
เจ็บมากเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
มันตั้งหลัง
เวสไทม์เล่นเวสไทม์
ตายตายตายสวยตาย
เข้ามาแล้วแม่ เพื่อนเข้ามาแล้ว เฮ้ย ได้ไง
อยู่นี่
<laughs> เนี่ยมันตกเนี่ย
ดูนะดูไม่
<laughs> จัดไปหนึ่ง follow ขอบคุณครับ